กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กันอีกหนึ่งครั้งอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับสำหรับปีนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของการทำงานของทาง RPM Auto Detailing แล้วนะฮะแต่ก็ยังมีเซอร์ไพรส์ให้เราได้อีกหนึ่งคันนะสำหรับรถที่ รับ คิวเคลือบแก้ววันนี้คิวเคลือบแก้ววันนี้ก่อนนะครับก็คือในส่วนของรถ Toyota Cross คันนี้ไม่ได้นัดมานะฮะลูกค้าโทรมาหาผมเมื่อช่วงประมาณ 5:30 นนะครับ แล้วก็นัดทำ วันนี้เลยแต่ว่าลูกค้าสะดวกส่งรถประมาณ 6 โมงเช้านะฮะแน่นอนครับถ้าลูกค้าสะดวกผมก็สะดวกครับผมรับรถตั้งแต่ 6 โมงเช้าของวันนี้แต่ว่าก็เริ่มทำตอน 9 โมงนะครับเพราะว่าร้านเราเปิด 9 โมงแต่ว่าลูกค้าจะไปทำงานต่อก็ไม่เป็นไรครับเราสะดวกให้ทุกอย่างกับลูกค้าอยู่แล้วสำหรับวันนี้นะครับกับโปรแกรมนะฮะที่ทางลูกค้าสนใจนะฮะก็เป็นโปรแกรมที่สามารถทำเสร็จได้ภายใน 1 วันแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ลูกค้ามารับด้วยนะครับตอนนี้นะฮะคันนี้เป็นโปรแกรม Aqua Coat Pro หลายๆคนคงสงสัยว่าเฮ้ยที่ร้าน RPM มันมีโปรแกรมนี้อยู่ด้วยเหรอที่ทำวันเดียวเสร็จอ่ะมีครับ นี่แหละโปรแกรมที่ ตอบโจทย์กับลูกค้าที่ไม่มีเวลานะครับแต่ก็สามารถปกป้องได้จริงนะครับแต่ก็เงื่อนไขของตัวการทำงานก็ต้องอยู่ที่ตัวรถด้วยนะว่าอย่ามีรอยมาเยอะมากจนต้องขัดกันข้ามวันนะครับคันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงออกมาได้15วันนะครับเพิ่งออกมาวันที่15 16นี่แหละเท่าที่จำได้นะฮะ แล้วก็วันนี้วันที่30ธันวาซึ่งผมบอกว่าลูกค้าถ้าลูกค้าจะทำปีนี้คือวันนี้วันสุดท้ายนะครับผมพรุ่งนี้ผมปิดแล้ววันที่31ผมปิดแล้วนะฮะก็จะทำอีกทีก็เป็นการเป็นปีหน้าเลยลูกค้าสะดวกไหมเพราะว่าตัวที่ลูกค้าสนใจอ่ะ มันก็สามารถทำได้เสร็จภายในวันเดียวก็ตามเงื่อนไข ทุกอย่างตรงหมดยกเว้นแค่เวลาส่งรถอย่างเดียวไม่เป็นไรถ้าเวลาส่งรถ ผมสามารถปรับเงื่อนไขอันนั้นมาผมมารับรถตั้งแต่เช้าได้ ก็เป็นอัน เรียบร้อยครับรับรถเรียบร้อยเตรียมงานเรียบร้อยนะครับแล้วก็เตรียมผิวนะไม่ยากเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเป็นตัวToyota Cross Hybrid ตัวพรีเมียมนะเพราะว่าดูจากซันรูฟนะครับก็คือง่ายๆเลยถ้าตัวนี้เป็นตัวท็อปจะมีซันรูฟนะครับก็คือตัวท็อปสุดในรายเป็นสีขาวคันแรกนะครับของทางร้านเรานะฮะแล้วก็เลือกโปรแกรมเคลือบแก้วแบบ Aqua Coat Pro นะครับ คันแรกของทางร้านก็เป็น Aqua Coat Pro นะของปีนี้ก็คือคันสีน้ำเงินคันแรกเลย คันนี้ก็เป็นคันที่2ที่มาทำ Aqua Coat Pro นะฮะซึ่งเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ลูกค้ามากครับถ้าสนใจทำ1วันเรามีตัว1วันให้ทำนะครับซึ่งความเงางามเนี่ยก็ไม่แพ้กันแต่ความหนาเนี่ย อาจจะไม่ตรงกับตัวรุ่นพี่เขานะครับซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วเพราะว่าอันนั้นนะ มันมีความเข้มข้นที่ค่อนข้างเยอะอบที่ค่อนข้างนานแต่ตอนนี้เราสามารถปรับมาให้อยู่ภายในวันเดียวได้แล้วถ้าใครสนใจที่จะเคลือบแก้วใน step Mega Ceramic และก็ Mega Ceramic Pro อยากส่งรถได้ภายในวันเดียว เงื่อนไขง่ายๆฮะส่งรถช่วงเช้าก่อน 10 โมงนะฮะแล้วก็รถต้องเป็นรถใหม่ป้ายแดงอันนี้ทำได้แน่นอน แต่ถ้ารถใช้งานมาแล้วอันนี้ขอดูสภาพก่อนนะครับ ก็ต้องขัดนานขนาดไหน อย่างน้อยต้องมีเวลาเหลือให้ผมอย่างน้อย6ชั่วโมงนะครับจนกว่าจะถึงช่วงเย็นนะครับสำหรับคันนี้นะเป็นอีกหนึ่ง คันนะครับที่ มอบความเซอร์ไพรส์นะครับเป็นของขวัญให้อีกหนึ่งงานนะครับ ส่งรถช่วงเช้านะครับรับรถช่วงเย็นนะครับก็โปรแกรมนี้เหมาะสมที่สุดนะครับสำหรับ โปรโมชั่นลด 15% นี้ก็ต้องขอขอบคุณนะท่านลูกค้าทุกๆท่านจริงๆที่คอยให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นคันสุดท้ายแล้วของปีนี้เพราะว่า หลังจาก นาทีนี้ก็คงอาจจะไม่ได้รับคันไหนเพิ่มหรือจะมีคันไหนเข้ามารับ บริการเราเพิ่มก็ได้นะครับอาจจะทำไม่ทันวันนี้แต่จ่ายไว้ก่อนก็โอเคเลยทีเดียวนะครับสำหรับตอนนี้นะฮะ ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วจะบอกว่าเตรียมผิวกันง่ายมาก ลูกค้าคันนี้คือทำงานกันไม่ยากเลยทีเดียว วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับบทสำหรับคุณโอเล่นะครับวันนี้วันสุดท้ายของทางร้าน RPM แล้วก็วันนี้ปีสำหรับปีนี้นะ สำหรับปีนี้นะครับปีนี้ก็เนี่ยวันนี้วันสุดท้ายแล้วเราก็จะหยุดกันแล้วแล้วก็มีรถทำมาให้เซอร์ไพรส์กันอีกหนึ่งคันนะครับเป็นโปรแกรม Aqua Coat Pro และเราก็สามารถทำงานให้ลูกค้าได้อย่างดีเยี่ยมด้วยนะครับ ไม่แตกต่างจากวันปกติเลยเราไม่ได้ตื่นเต้นกับวันหยุดนะครับเพราะว่าวันหยุดถ้าหยุดเราก็นอนเราก็เมื่อยนะครับแต่ทำงานทุกวันนี่ชอบชอบนะครับโอเค ปีนี้นะฮะ ก็ขอบคุณท่านผู้สนับสนุนทุกๆท่านด้วยนะครับที่ให้การ สนับสนุนกันมาโดยตลอดให้ความไว้วางใจมาจนถึงวันสุดท้ายเลยทีเดียวของปีนะครับสำหรับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะฮะต้องขอ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ